สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำลายผ้านะครับ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยโอ้โห request กันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าอยากให้สอนทำลายผ้าหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะพาทำเลยนะครับ ลายผ้านั้นนะครับทำง่ายมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้แค่เครื่องมือสี่เหลี่ยมตัวเดียวเท่านั้นครับ จะไม่ใช้เครื่องมืออื่นเลยนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายสุดๆเลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม ให้ทุกคนนะครับเปิด Illustrator ขึ้นมานะครับตั้งค่าหน้ากระดาษไปที่ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซลนะครับ ตามนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาปรับตรงนี้นะครับ หน้าตาเราจะได้เหมือนกันนะครับ ให้เป็น Essential Classic นะครับ ถ้าใครเป็น Automation อยู่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเครื่องมืออยู่ไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นให้มาปรับมาเป็นตัว Essential Classic นั่นเองครับ หน้าตาโปรแกรมของเราก็จะได้เหมือนกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อันดับแรกนะครับ ไปที่อะไรครับผม ปูพื้นก่อนนั่นเองครับ ผมเนี่ยจะใช้สีน้ำเงินเข้มๆนะครับ เป็นสีกรมท่านะครับ ก็จะพยายามเลียนแบบ ผ้าไหมใช่ไหม ลายครามใช่ไหมครับ ลายครามอะไรแบบนี้ฮะ ก็จะเป็นสีกรมมืดๆหน่อยนะครับ ปูลงไปครับผม ปูให้มันเต็มนะครับ ทุกคนครับ อย่าลืมเช็คมุมด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะคลิกที่ชิ้นงาน จากนั้นจะ Control เลขสองนะครับ มันจะได้ไม่ขยับนะครับ เวลาเราวาดงานลงไปนั่นเองครับผม ต่อไปครับ มาวาดที่สี่เหลี่ยมกันต่อครับ ผมจะปิดตา fill ไว้นะครับ จะเลือกใช้แค่เส้น stroke เท่านั้นเองครับ แล้วก็จะให้เส้น stroke นี้เป็นสี ขาวนะครับผม โอเค มา วาดลงไปเลยครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ธรรมดาธรรมดากดชิปไว้ด้วยนะครับผมเขาจะได้ เท่ากันนะครับ ทุกทิศทุกทางนั่นเอง อันนี้ จะเลือกเส้นสโตรกไปที่ หกสิบ นะครับ จากนั้นคลิกที่ชิ้นงานไปที่มุมเห็นไหมครับ มันจะขึ้นลูกศรโค้งๆให้แบบนี้เนาะ จากนั้นกดชิปค้างไว้ก่อนครับ แล้วก็หมุนครับ เขาก็จะได้หมุนองศาที่พอดีเด้เลยถูกไหมครับ เรียบร้อยครับจากนั้นคลิกที่ชิ้นงานเราจะไปที่ Effect ครับ ผมเลือกที่ตัว Transform นะครับ แล้วก็เลือก Zigzag นั่นเองครับ คลิกเลย มา เลขข้างบนนะครับ ไซส์ตรงนี้จะให้เป็น ยี่สิบ นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ผมจะใช้เป็น เก้า ครับ โอเค เดี๋ยวขอ preview ดูอีกรอบ โอเค ยอดเยี่ยมมากครับ แค่นี้นะครับ โอเค กดโอเคได้เลยครับ จากนั้นเนื่องจากมันเป็นเส้น stroke ถูกไหมครับ เราจะต้องทำยังไงก่อนครับทุกคนครับ ไปที่ Object แล้วก็ต้องกด Expand ก่อนถูกไหมครับ เราจะต้อง Expand อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมคลิกที่ชิ้นงานครับ ไป Object แล้วก็เลือกกด Expand ครับ ติ๊ก Fill ออกนะครับ เราจะ Expand แค่เส้น stroke นะครับทุกคน โอเคนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ ผมจะย่อลงนิดนึงนะครับ ทำตามได้เลยนะครับ วันนี้จะพาทำอะไรที่มันง่ายที่สุดครับ หลังจากนั้นกด Alternate ค้างไว้ลากออกมานะครับ กด Shift กด Shift ด้วยนะครับอ่ะเอามาอีกรอบนะครับ คลิกที่ชิ้นงานนะครับ กด Alternate ค้างไว้ ลากเขาออกมาก่อน จากนั้นค่อยกด Shift นะครับ งานเราก็จะได้เป๊ะแบบนี้นะครับผม เหมือนเดิมครับ คลิกที่ชิ้นงาน กด Alternate ค้างไว้ให้ขึ้นลูกศรสองหัวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นพอลากออกมา มาวางไว้ครับ โอเค เหมือนเดิมครับ Alternate ค้างลากออกมานะครับ แค่นี้ครับผม จากนั้นคลิก select ไว้ทั้งหมดแล้วก็ Command G นะครับ เป็นการกรุ๊ปชิ้นงานนั่นเองครับ กรุ๊ปมาแล้วผมจะย่อลงเห็นไหม แค่นี้เองเราก็ได้ลายภาพหนึ่งลายแล้วซึ่งมันง่ายมากๆง่ายโคตรๆเลยนะทุกคนนะ อ่ะเราจะมาลองวางกันดูนะครับ เราก็จะใช้วิธีที่มันบ้านๆที่สุดไม่ต้องไปทำ pattern ไม่ต้องไปทำเทคนิคอะไรเลยนะครับ เอามาวางชิดมุมนะครับ จากนั้นกด Alternate ค้างครับ ครับลากออกมาครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ อย่าเพิ่งไปคลิกที่อื่นนะครับ หลังจากนั้น Command D ครับ ไปเรื่อยๆครับผม โอเค อยากได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ select ไว้ทั้งหมดครับ ย่อเขาลงมาให้มันอยู่ในแผ่นชิ้นงานของเรานะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ จากนั้นเหมือนเดิมครับ จะทำอะไรครับ กด Alternate ค้างนะครับ คลิกที่ชิ้นงานแล้วก็ลากออกมาครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ข้อสังเกตก็คือนะครับ ภาพนี้จะต้องอยู่กึ่งกลางนะครับผมนะครับ กึ่งกลางของพื้น background นะครับ เช่นเดียวกันฝั่งนี้เราจะต้องมา duplicate เข้ามาก่อนนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางเช่นเดียวกัน แบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆใช่ไหมครับ จากนั้นมา select ไว้ทั้งหมด แล้วก็ลากเขาลงมาครับ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็อย่าเพิ่งไปคลิกที่อื่นนะครับ กด Command D ครับ ยอดเยี่ยมแค่นั้นแหละ เห็นไหมครับ select ไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลากลงมาครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ผมจะทำประมาณนี้นะทุกคนนะ นะครับ จากนั้น ผมจะวาดแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ มาทับเขาไว้ นะครับ แล้วเราก็จะทำยังไงครับผม select ไว้ทั้งหมด จากนั้นคลิกขวาครับ เลือก clipping mask นั่นเองครับ เห็นไหมฮะ แค่นี้เราก็ได้ลายผ้ามาแล้ว ซึ่งง่ายโคตรๆเลย ถูกไหมครับผม ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ อ่ะ สมมติเป็นแบบนี้ อันนี้จะลองเปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะ นะครับ ลองเปลี่ยนสีก็ได้หรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ อันนี้ผมแค่ทำให้ดูเฉยๆเนาะ เอาจะเอาประมาณสีส้มๆ แบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายใช่ไหมครับ คือเราสามารถที่จะ create สีขึ้นมาเอง create ตารางขึ้นมาเอง หรือรูปแบบที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในงานนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผม ทำให้มันเป็นสีส้ม ถูกไหมอ่ะลองดูก็ได้ ทำอีกสักอันหนึ่ง นะครับ อันนี้แค่ลองทำให้ดูเฉยๆนะทุกคน ไหมครับ เราก็อาจจะทำ สี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมอีกอันนึงก็ได้เหมือนกันนะครับผม หรือจะไม่ทำก็ได้ปล่อยขาวๆไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณากันดู คือแล้วแต่คนชอบกันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะให้มันขาวโพลนไปเลยแล้วกันนะ โอเค ใครอยากเปลี่ยนก็ค่อยมาเปลี่ยนเอาเองนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะมาวาด เหมือนเดิมครับ วันนี้จะใช้แค่เครื่องมือสี่เหลี่ยมเท่านั้น จะไม่ทำอย่างอื่นเลย วาดสี่เหลี่ยมลงไปครับ หนึ่งอัน เยี่ยมมากสีขาวนะครับ ง่ายๆ ถูกไหมฮะ วาดขึ้นมาอีกหนึ่งอันครับ คลิกที่ชิ้นงานนะครับ กด Alternate ครับ พอขึ้นลูกศรสองหัวแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะลากเขาขึ้นไปได้นะครับ แบบนี้นั่นเองครับ เห็นไหมฮะ ง่ายสุดๆเลยใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ที่เราได้ clipping ไว้แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ คลิกที่ สี่เหลี่ยมหนึ่งอันนะครับ Ctrl C Copy นะครับ ดับเบิลคลิกพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ วาง นะครับ เพื่อที่จะเอา อันนี้ออกมาวางข้างนอกนั่นเองครับผม ก็เอาเอามาวางข้างนอกก่อนนะฮะ คลิกที่ชิ้นงาน แล้วก็ ungroup นะครับ มาลองดูกันว่า จะสามารถจัดใส่งานเราได้หรือเปล่า นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ Alternate จะสังเกตว่าวันนี้พาทำงานที่ง่ายโคตรๆเลยใช่ไหม คลิกออกมาเอาขออีกรอบครับ คลิกที่ชิ้นงานนะครับ กด Alternate ค้างครับ หลังจากนั้นลากออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ จากนั้นกด Command D ครับผม ไป นะครับ Command D ไปเรื่อยๆนะครับ D จิ้ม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 ไปนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เขาก็จะเรียงให้เราอย่างสวยงาม ถ้ามันเลยขอบไปใช่ไหม ตรงนี้มันเลยออกมานิดนึงใช่ไหม ดึงออกมาให้มันชิดนะครับ มาซูมเข้ามานะครับ ให้มันชิด ตัวนี้ ผมรู้แล้ว เพราะว่ามันมันพยายามจะมาชิดอีเส้นสีขาวนี่เองนะครับ โอเค มาครับทุกคนครับ วันนี้มาแบบ เบาๆนะฮะทำง่ายๆครับ เมื่อกี้มันตรงนี้ใช่ไหมโอเคมา อย่าลืมมา เห็นไหมครับ ไม่ได้ทำอะไรยากเลยถูกไหมฮะ จากนั้นโอ้โห มาลองดูสิ นะครับ โอเค เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรยากเลยใช่ไหมครับ ผมแค่ยืดงานเฉยๆนะครับ อย่าเพิ่งงงว่ามันทำอะไรวะ ถูกไหมฮะ แค่อ่ะละเอางานมานะครับ แล้วก็ยืดงานให้มัน ผมอยากได้เป็นวงรีแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ทำอะไรนะทุกคน ก็ยังอยู่ที่อันเดิมหมวดเดิมนี่แหละ เราไม่ได้ไปไหนเลยนะครับวันนี้ นะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะผมว่า อืม ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ขออีกรอบดีกว่า พวกนี้ทิ้งไปครับ เหลือไว้แค่นี้ก็พอ นะครับ หลังจากนั้นเหมือนเดิมครับ Alternate ค้างนะครับ ลากมาด้านข้างครับ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นทำอะไรครับ Command D ครับ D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  ไปเรื่อยเลยฮะ คลิกไป คลิกไป โอเค เยี่ยม D โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะผมว่านะ ก็โอเคอยู่ ลงมาหน่อยมา โอเค ลองขยับดูนะทุกคนนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อืม อยากให้มีสีอื่นไหมครับ อยากให้มีสีอื่นก็ลองวางดูได้นะครับ ประมาณนี้ถูกไหมลองสี อันนี้ผมแค่วาดสี่เหลี่ยมมาทับนะครับ เพราะว่าผมอยากลองให้มันมีสีอื่นบ้าง นะครับผม เห็นไหมครับ พอมีสีอื่นขึ้นมาก็ โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ถูกไหมฮะ เหมือนเดิมครับ ใครอยากจะลองมาปรับ แค่นี้ก็คือจริงๆแล้วแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ สามารถที่จะส่งขายได้แล้วนะครับผม แต่อย่าลืมนะครับ มา unlock เขาก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราล็อกพื้นสีกรมท่าไว้ถูกไหมครับ เดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน ก็ลองดูนะครับทุกคนครับ ใครอยากจะลองเปลี่ยนสี ดูก็ได้เนาะ เมื่อกี้ก็เพิ่งพาเปลี่ยนนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนกันอีกสักรอบก็ได้ครับ อันนี้ผมแค่ลองเปลี่ยนสีให้ดูเท่านั้นเองนะครับผม อย่าเพิ่งงงกันนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าการทำลายผ้านั้นมันง่ายมากๆเลยถูกไหมครับ เดี๋ยวจะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ อันดับแรกเนี่ยปูพื้นลงไปก่อน อันดับสองวาดสี่เหลี่ยมแล้วเอา fill ออกให้เหลือแต่เส้น stroke ถูกไหมครับ แล้วก็เข้าไปที่ Effect เลือก Transform แล้วก็เลือก Zigzag นะครับ ปรับข้างบนเป็นเลข ยี่สิบ ข้างล่างเป็นเลข เก้า นะครับ เราก็จะได้เป็น shape ตัวนี้ขึ้นมาถูกไหม หลังจากนั้นก็แค่เอามาเรียงกันให้เป็นลายผ้า ง่ายๆแค่นี้เองครับ ยังไงก็อย่าลืมลองไปฝึกกันดูนะครับ วันนี้พาทำอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว ใช้แค่เครื่องมือสี่เหลี่ยมอย่างเดียวเท่านั้น ก็สามารถสร้างขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างได้แบบนี้ แถมยังส่งขายได้อีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ หลายๆคนก็ inbox เข้ามา ผมดีใจมากๆ เอานี่คุยพูดกันตรงๆนะครับ คือมันมีเสียงตอบรับจากคนที่ติดตามจากคนที่ดูเนี่ยส่งมาถึงเรา ผมรู้สึกว่าโอเค มันมีประโยชน์ มันมีคนที่เขาติดตามอยู่ แล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำนะครับ มันก็มันก็ดีใจนะครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ